วันเปลี่ยนเข้ามาให้เจอเธอเดียวรอยยิ้ม เดียวก็รอยน้ำตา แต่ฉันดีใจที่รู้ว่าที่ผ่านมาฉันมีเธออยู่ตรงนี้เสมอ
เฮ้ยเบื่อจังเลย ที่นี่นี่มีแต่คนหัวใจอักเสบนะเนี่ย
เงียบไปเลยพี่กรณ์พี่กรณ์ไม่เคยมีความรักไม่เข้าใจหรอก
นี่แกรู้ได้ไงว่าฉันไม่มี
พี่เต๋อหยงเนี่ยนะ อย่างนั้นอ่ะเขาไม่เรียกว่าความรักหรอกเขาเรียกว่าหลง ลงรูปจูบเงาไปคนเดียว
ว่าแต่ฉันเถอะแกเองเนี่ยทำอย่างเขารักแกมากนะไอ้ผู้แกก็รักเขาข้างเดียวเหมือนกันละเว้ย
ไม่จริงเขาต้องมีใจผู้บ้างเลยนะไม่งั้นคงไม่ไปไหนมาไหนกับผู้หรอก
ที่เขาทำเนี่ยเพราะเขาสงสารมากกว่า
พี่กรณ์
เฮ้ย พอได้แล้ว อะไรกันนักหนาเนี่ย คนยิ่งกลุ้มๆอยู่
เอาเฮ้ยเดี๋ยวดิว่า ลินจะไปไหนเนี่ย
ก็ไปตามหาหัวใจฉันน่ะสิ คืนฉันอยู่เฉยๆฉันบ้าตายแน่
ส่วนไอ้พวกเรื่องความปลอดภัยอะไรพวกนี้ก็ดูให้มัน
เชิญคะ คือลิลลี่ไปหาคุณที่โรงแรมมาค่ะพอดีเลยค่ะเขาบอกว่าคุณอยู่ที่บอร์ดลิลลี่ก็เลยรีบตามมา
แล้วคุณมีธุระอะไรหรือเปล่าล่ะ
เจอกันแค่นี้ต้องมีธุระด้วยเหรอคะ
ก็ไม่ได้อะไรคือ มันเป็นเวลางานของผมเนี่ย
ลิลลี่รู้นะคะว่าคุณเป็นคนจริงจังกับงาน ว่าลิลลี่ขอโทษกันแล้วกันนะคะ แต่ป้าสิคะ เขาบอกว่าอยากเจอเฉินนะคะมีธุระจะคุยด้วยอะ
เรื่องอะไร
ลิลลี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เห็นบอกแต่ว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะ อย่างนั้นเย็นนี้ มาทานข้าวบ้านลิลลี่นะคะนะ
พี่เฉินยังไม่กลับมาอีกเหรอ
เขาคงมีธุระแหละ
ไปไหนก็น่าจะบอกก่อนนะไม่น่าจะปล่อยให้คนอื่นรอ
สวัสดีค่ะ บ้านคุณเฉินค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ใครโทรมาผิง
เจ้านายค่ะ เจ้านายบอกว่าให้ทานก่อนเลยไม่ต้องรอค่ะ
เขาไปไหนของเขาอะ
ไปทานข้าวที่บ้านคุณลิลลี่ค่ะ
เฮ้ย ช่างเขาน่ะแค่ไปทานข้าวเองเดี๋ยวเขาก็กลับมา
ฉันขอตัวก่อนนะ
อาดีใจนะ ที่เฉินแวะมาเยี่ยมเนี่ย
ผมเองก็ระลึกถึงคุณอาอยู่เสมอนะครับกะว่าจะมาเยี่ยมตั้งหลายทีแล้วแต่ว่าพอดีช่วงนี้ติดงานก็เลย ยุ่งนะครับ
<laughs> ไม่เป็นไรนี่ อาเข้าใจนะ คนหนุ่มก็ไฟแรงอย่างเงี้ยแหละ
คิดถึงคุณเฉินเจียงนะคะ เมื่อตอนที่คุณเฉินเจียงยังอยู่เนี่ยเราก็สนิทสนมกันมาก แล้วพอมีเวลาว่างเมื่อไหร่คุณเฉินเจียงก็จะต้องแวะมาคุยกับเฮียเสมอเลยจำได้ใช่ไหมคะ
จำได้สิ เราสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนรักกันมากเลยนะ สมบุกสมบันมาด้วยกันเนี่ย
ครับ
<laughs> แต่ว่าตอนนี้ อาก็แก่แล้ว อยากจะวางมือจากการงานนะ ถ้าเฉินกับลิลลี่แต่งงานกันเนี่ย อาจจะได้สบายใจขึ้น
คือ ผมยังไม่พร้อมนะ
เฮ้ยอะไรกัน เฉินกับลิลลี่ก็โตๆเป็นผู้ใหญ่กันแล้วอ่ะจะรอไปอีกทำไมล่ะฮะ นี่ แล้วอาพูดตรงๆเลยนะ อาเนี่ยอยากจะอุ้มหลานเต็มทีแล้วล่ะนะ
หรือว่าฉันไม่อยากแต่งงานกับลิลลี่คะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกคือว่า ตอนนี้ผมอยากจะเอาเวลาไปทำงานนะครับไปเคลียร์งานแล้วก็ไปจัดแจงอะไรมันเข้าที่มันเรียบร้อยก่อนเท่านั้นเอง ครับ
ฉันก็ไม่เห็นต้องทำอะไรเลยนี่คะ <laughs> เรื่องงานแต่งงานน่ะเดี๋ยวลิลลี่จัดการเอง เฉินแค่เตรียมตัวเป็นเจ้าบ่าวอย่างเดียวก็พอ
อาหวังว่า เฉินคงไม่ขัดข้องนะ
เจียนหาว ฉันขออยู่คนเดียวได้ไหม
แต่เจ้านายผมดูแลคุณผักบุ้งนะครับ
ฉันรู้ ฉันก็ไม่คิดจะหนีไปไหนหรอก เพียงแต่ว่า ฉันไม่ชอบที่จะอยู่ในสายตาใครตลอดเวลา
ได้ครับคุณผักบุ้ง
หลังสระว่ายน้ำซ้ายมือมีม้านั่ง อยู่ติดกำแพง หลังม้านั่งมีพุ่มไม้ หลังพุ่มไม้มีประตูลับ ผมจะไปรอคุณที่หลังประตู ออกไปหามิ้นนะผักบุ้ง มิ้นจะรอ
โอ้โห ทำไมกำแพงมันสูงเนี่ยจะปีนได้ไงวะ โหย ไอ้มินไอ้มิน ฉันไม่ได้เป็นเพื่อนแกเลยคนอะไรวะชอบทำหวาดเสียวอยู่เรื่อย ผมจะเข้าทางไหนวะเนี่ย เฮ้ย อะไรเรา เฮ้ยอย่าทำอะไรผมนะครับอย่าทำอะไรผมนะครับผมกลัวแล้วนะครับ
พี่เจี้ยนหาว พี่เจี้ยนหาวค่ะ พี่เจี้ยนหาว ไม่เอาขนมมาฝากค่ะ ลองชิมดูหน่อยนะคะ เดี๋ยวขนมมันจะเสียใจนะ ชิมดูหน่อยนะ
พี่หาวครับ พี่หาวครับ
มันอยู่ไหน
นะตึกครับ ไป
เอา พี่เจี้ยนหาวคะ ไม่ชิมดูก่อนเหรอ ทำกับมือเลยนะพี่เจี้ยนหาว
มินรักผักบุ้ง มินจะมีวันยอมเสียผักบุ้งให้มันเด็ดขาด จำไว้นะ